เป็นที่ฮือฮาก็คือคุณพ่อ สะพายลูกน้อย มาจะดูบาดเสียวว่างเป็นบางครั้งบางตอนก็คือดูแลร้านหมูกระทะ
ค่ะ
นี่
แล้วก็มีลูกอยู่ที่เป้สะพายอยู่ข้างหน้าแบบนี้ไปด้วยค่ะ
เจ้าของร้านชื่อคุณเกียงศักดิ์เล่าให้ฟังร้านอยู่ที่อำเภอเมือง
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช น้องคนนี้คือน้องออฟ
ค่ะนี่เป็นเหตุการณ์
เป็นเหตุการณ์ปกติเลย
ใช่ปกติน้องออฟเขาก็ดูแลลูกค้าแบบนี้แหละค่ะแล้วทีนี้บางวันน้องออฟเนี่ยไม่มีเวลากลับบ้านไปเยี่ยมลูกบางทีแฟนของน้องก็มาหาที่ร้านก็ขออนุญาตลูกค้าก่อนแล้วว่าระหว่างที่ดูแลลูกค้าเนี่ยขออนุญาตให้น้องพนักงานดูแลลูกไปด้วยนะคะคือในฐานะที่เป็นเจ้านายเนี่ยคุณเกรียงศักดิ์บอกเข้าใจเพราะคุณเกรียงศักดิ์ก็มีลูกค่ะแล้วในร้านเนี่ยพนักงานทุกคนน่ารักอยู่แล้ว
นี่ท่านผู้ชม
คือมองอีกมุมนึงอ่ะ คงไม่ได้มีใครอยากจะกระเตงลูกไปมาท่ามกลางกลุ่มควันเพราะมันเป็นร้านหมูกระทะ
ใช่
แต่ด้วยรายได้ที่มีไม่มากเขาไม่สามารถจะไปจ้างพี่เลี้ยงให้มาเลี้ยงดูลูกได้อะค่ะ
ท่านผู้ชมอย่าไปมองเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องเล็กนะ สำหรับครอบครัวนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกัน
ไม่ค่อยได้ว่างไปที่บ้านหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาได้เลี้ยงลูกบางทีแฟนเขาก็มาหามาเยี่ยมอะไรเงี้ยออฟมันก็พาลูกตะเวนแต่ว่าก็ขออนุญาตลูกค้าก่อนแล้วว่าขออนุญาตดูแล ลูกค้านะครับแต่ว่าเลี้ยงลูกไปด้วยประมาณเนี้ยครับที่อนุญาตเพราะส่วนใหญ่เพราะน้องพนักงานมันน่ารักอยู่แล้วครับพี่คือเข้าใจเขาอะสมมุติว่าเราก็มีลูกพี่นึกออกไหมฮะมันก็ไม่ได้ทำอะไรให้เสียหายถามว่าน้องมันอยากจะเที่ยวตะเวนลูกๆอยู่กลางกลุ่มควันไหมมันก็ไม่อยากหรอกครับพี่แต่รายได้เขาแค่นี้เขาก็ไม่มีเวลาไปนั่งจ้างพี่เลี้ยงดูแลเด็กหรือว่าจะพาลูกไปอยู่ในที่สบายๆคือต่างคนมันก็ต่างวาระนะพี่ผมไม่ใช่คนดีอันดับแรกไม่ได้เป็นคนใจดีขนาดนั้น แต่ผมแค่เข้าใจใจเขาใจเราอะพี่
นี่
เนี่ยค่ะ
ขณะที่เจ้าตัวเองเนี่ยบอกกับข่าวสดนะ
บอกว่าลูกเนี่ยอายุ5 เดือนครึ่งค่ะเลี้ยงกันเองแค่2 คนกับภรรยาไม่มีใครช่วยเลี้ยงตอนนั้นฝนกำลังจะตกแล้วนมกับผ้าอ้อมเนี่ยหมดพอดีแฟนก็เลยออกไปซื้อดังนั้นก็เหลือแต่คุณออฟนี่แหละค่ะที่ต้องเลี้ยงลูกไปด้วยตอนที่กำลังเสิร์ฟอาหารดูแลลูกค้า บอกขออนุญาตพี่เจ้าของร้านแล้วและส่วนใหญ่ลูกค้าก็เข้าใจบางคนก็ถามด้วยความเอ็นดูลูกชายด้วยนะคะแล้วลูกเนี่ยก็น่ารักมากคือน้องไม่งอแงเลยค่ะถ้าจะงอแงจะร้องก็คือแค่หิวนมหรือไม่ก็ผ้าอ้อมเต็มนอกนั้นก็คือเลี้ยงง่ายบอกไม่เคยคิดว่าต้องกระเตงลูกทำงานไปด้วยเป็นภาระเพราะยังไงเขาก็เป็นลูกเราและทำงานทุกวันนี้ก็เพื่อลูกค่ะ
อ้าวนี่ เป็นกำลังใจให้นะครับ คือหาเปลก็ดีนะ
ค่ะ
หาเปลไว้แถวนั้นนะ
แล้วแกว่งอยู่ในร้านค่ะ
แต่มันก็เป็นอย่างที่ว่า อ๋อท่านผู้ชม